นโยบายที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการ รณรงค์การไม่สูบบุหรี่นะครับของตำบลน้ำผุดของเราก็คือ เน้นไปที่เยาวชนนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ คิดดูแล้วก็มันมันทำให้สภาพปัญหาต่อไปข้างหน้าเนี่ยมันจะลุกลามแล้วก็มีคนสูบบุหรี่เพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีแบ่งเป็นกลุ่มให้เจ้าหน้าที่ของเรานะครับรวมกับสมาชิกอบต.นะครับลงพื้นที่ มันทำให้ ตั้งแต่ครูและก็ผู้ปกครองนะครับช่วยกันสอดส่องดูแลเด็กนักเรียนของเรานะครับเพื่อไม่ให้ สูบบุหรี่แล้วก็มั่วสุมในเรื่องของยาเสพติดนะครับแล้วก็ร้านค้าเราก็ขอความร่วมมือว่าไม่ให้จำหน่ายกับ เยาวชนหรือว่าเด็กอายุไม่เกินสิบแปดปีนะครับอันนี้ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี ที่ไม่อยากให้ชาวบ้านในพื้นที่ สูบบุหรี่ก็เลยคิดจัดทำโครงการขึ้นมานั่นก็คือให้ชุมชนปลอดบุหรี่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับจิตใจของ ชาวบ้านหรือว่าผู้ที่สูบบุหรี่แต่ละคนว่าเขาจะ ให้ความร่วมมือหรือไม่แต่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับผมคิดว่าให้ประชาชนเขาได้มีส่วนร่วมอย่างน้อยที่สุดก็ มันเป็นเรื่องของ ความร่วมมือนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงจะ คิดว่าคงจะ ได้ผล อย่างน้อยที่สุดก็คือสิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องเกิดขึ้นจากผู้นำต้องทำเป็นตัวอย่างก่อน อยากจะบอกว่าผมเป็นบุคคลหนึ่งนะครับที่สูบบุหรี่แล้วก็สูบมาเป็นระยะเวลาสามสิบประมาณสามสิบกว่าปีนะครับก็พยายามนะครับตอนนี้ก็ลดลงมาได้เยอะนะครับก็คิดว่าต่อไป ในที่สุดคงจะเลิกได้นะครับแต่จริงๆแล้วไอ้ไอ้การสูบบุหรี่มันมันทำให้ร่างกายของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเรื่องระบบการหายใจนะครับมัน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 ขัดขัดมันไม่มันไม่ค่อยสะดวกนะครับผมก็อยากเลิกแล้วก็มีนโยบายที่ว่าให้คนในชุมชนตำบลน้ำผุดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือชาวบ้านของเราเจ้าหน้าที่ผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะครับอยากจะให้ลดแล้วก็เลิกสูบบุหรี่นะครับ